มันหลงกันเยอะด้วยตรงเนี้ย อืมเอาตัวตนไปทำเนี่ยเชื่อไอ้พวกเนี้ย อืม เจตนาที่จะกระทำ มันย้อนแย้งกับคำสอนพระเจ้าไงเจตนาคือกรรมไงพระเจ้าไม่ได้เจตเพราะว่าองค์ก็พูดชัดเจนอยู่แล้วสิ่งไหนรักษาสิ่งนั้นเป็นทุกอย่างมีสติมากๆอย่างเงี้ย ในเมื่อทุกอย่างมันไม่เที่ยงอ่ะอนิจจังอ่ะเจริญแล้วก็เสื่อมเจริญเกิดแล้วก็ดับ สิ่งไหนที่เรารักษามันก็เป็นทุกข์ไงฮะพอไม่สมใจอยากอ่ะ เออรักษาสติสติมันก็ไม่ไม่ได้มีตัวตนขนาดมีตัวตนยังรักษาไม่ได้เลยบางคนอ่ะรักษาลูกรักษาเมียรักษาผัว แม่งยังไปอ่อยไปมีเมียน้อยมีผัวน้อยเลยมันรักษาได้ที่ไหน เออบางคนเนี่ยป่วยไปรักษากันสุดท้ายก็ตายก็มี เออตามเหตุปัจจัยไงมันรักษาอะไรไม่ได้หรอก ความโกรธความพอใจไม่พอใจของเรายังรักษาไม่ได้เลย ทุกอย่างมันก็ไม่เที่ยงอยู่แล้ว
ครับ
เออแล้วเขาไปรักษาสติอะไรให้มันสมบูรณ์อะไรมันไม่มีอะไรสมบูรณ์ไง ปัญญาอ่อนไหม มันไม่เคยมีอะไรสมบูรณ์ครับ มันต้องมีจุดที่มันไม่สมบูรณ์ อะไรของของคุณลุงที่มันไม่สมบูรณ์อ่ะ บางอย่าง ตอน ที่ผ่านมาเนี่ยอ่ะ
ตอนนี้คิดไม่ออก
ตอนเป็นเด็กเรายากจนใช่ไหม
ครับ
นี่ไงมันไม่สมบูรณ์เพราะได้ไม่เกิดเป็นลูกคนรวยไง <laughs> ไอ้ลูกเกิดเป็นลูกคนรวยมันก็ได้เป็นลูกเป็นคนจนไงมันก็ไม่สมบูรณ์เพราะมันไม่ได้เป็นลูกคนจน เห็นไหม <laughs> เออ ประสบการณ์ชีวิตมันจะสอนเราไม่มีอะไรสมบูรณ์หรอก อืมเพราะมันไม่เที่ยง อืมไปฝึกสติฝึกสมาธิเพื่อจะได้มีปัญญา ปัญญาอ่อนแล้วมาฟังทางนี้เยอะๆเพราะรู้จึงพ้นทุกข์ล้านเปอร์เซ็นต์โอ้ยไม่มีอะไรล้านเปอร์เซ็นต์หรอก เออพุทธเจ้าท่าน ออกเผยแพร่โมกขธรรมเนี่ยพระองค์สี่สี่สิบห้าพรรษานะพระองค์กำใบไม้มาแค่หนึ่งกำมือนะกับที่พระองค์โปรดใบไม้ทั้งป่านะ เนี่ยคนที่จะเข้าถึงธรรมอ่ะ มันต้องล้านเปอร์เซ็นต์ไหมแบบเนี้ย แค่หยิบมือเดียวเนี่ยพูดพูดเรื่องเขาโคกับขนโคเลย พระองค์ไม่สามารถช่วยใครได้ทั้งหมด นอกจากคนที่มีวาสนาพระเจ้าแค่นั้นเอง บารมีพระองค์เยอะพระองค์ตรัสรู้เนี่ยบารมีของพระองค์แผ่ไปสามไปถึงใครแล้วมีวาสนาพระองค์ คนตรงนั้นน่ะวาสนามันมันต้องเกิดจาก สิ่งที่มันตามมานะ คือมโนเพราะคำพูดของพระองค์เนี่ยพระองค์ตรัสรู้ธรรมไงมันเป็นวาจาศักดิ์สิทธิ์อย่าพูดไปมันแทงในตัวนั้นเมื่อไหร่ตัวนั้นมันเกิดวาสนากับพระเจ้าเมื่อไหร่นะหรือทุกวันนี้ที่ผมทำคลิปออกไป เมื่อไหร่ตัวมโนมันเกิดวาสนากับผมเมื่อไหร่เท่านั้นเองแล้วมันจะตามผมจนถึงที่สุดแต่ว่ามันถ้ามันไร้วาสนามันได้วาสนาแค่ชั่วคราวมันไร้วาสนามันจะตามผมไม่ถึงที่สุด มันจะตามที่อื่นไปเรื่อยๆแล้วมันก็ห่างไกลออิสระไป เพราะผมสอนเอาให้ออกจากระบบทั้งหมดแล้วเห็นแจ้งเห็นการเกิดดับของมัน ไม่ได้ไปอยู่ว่างๆนิ่งๆพอใจแค่ตรงนั้นไอ้นั่นมัน มันหลอกมันเป็นแค่สัญญา อืมพอจะตายจริงๆเนี่ยมันไม่ว่างหรอกทีนี้มันวุ่น อืมหาที่เกิด เพราะมันมีอาสวะอยู่นะมันยังคล้องอยู่ในอาสวะอยู่มันยังไม่พ้นจากอาสวะ อืมมันยังไม่พ้นจากอุปทานความยึดมั่นถือมั่นมันก็ไปยึดเอาความว่างๆ ความสงบความนิ่งเฉยบางคนก็ยึดเอาความรู้ตัวทั่วพร้อมอย่างเงี้ยเนี่ย ฝึกความรู้ตัวยึดเอาความรู้ตัว ตั้งจับวิญญาณมโนวิญญาณรักษาตรงนี้มันมันกลัวมันจะฟุ้งซ่านไงมโน อืมเพราะมันเป็นตัวหลงมันจะไหลไปเรื่อยกับความคิดความจำอ่ะมันก็เลยมาจับความรู้สึกไว้กับฐานของกายคอยรู้ตัวทั่วพร้อมไว้มันก็คิดว่าตรงนี้ใช่สำหรับมันแล้ววิเศษสุดแล้ว แค่นั้นแหละเพราะมันยังสติมันเลยกลับมา มาละมามาอยู่ที่ฐานของกายมันรักษาสติไว้ไง พุทธเจ้าสติก็ไม่เที่ยงไว้มึงรักษาไว้มึงจะรักษาเป็นสมบูรณ์ความรู้ตัวมึงก็ไม่เที่ยง มึงไม่เข้าใจมัน เพราะว่ามันก็ต้องไปรับรู้อย่างอื่นบ้างมึงจะรู้ตัวอย่างเดียวได้ที่ไหนล่ะ เออมันไม่ได้มีแค่กายมึงมีหูมีตามีจมูกมีลิ้นมีปาก เออ มันก็ต้องรับรู้รอบอายตนะมึงจะมาตั้งอยู่ฐานเดียวได้ไง มึงรักษามันในเมื่อมันสิ่งไหนรักษาสิ่งนั้นเป็นทุกข์ เพราะมันไม่เที่ยงอนิจจังมีเจริญแล้วก็มีเสื่อมไม่มีอะไรเที่ยงแท้ถาวรไม่มีอะไร ไม่เกิดไม่ตายไม่มีอะไรไม่เกิดไม่ดับ นะฮะ คนที่มาสอนเราว่าผลจากการเกิดดับเนี่ย ผลจากการเกิดตายไม่ใช่นะยังมีความเห็นผิดนะ คือทุกอย่างมันเป็นอนิจจัง แต่เธอไม่เห็นมันเป็นตถตาแค่นั้นเองเธอยังไม่เกิดการเห็นแจ้งแค่นั้นเองเธอมัวแต่สอนให้การรู้อยู่นั่นน่ะ เออแล้วอ้างพระเจ้าว่าพระองค์สอนเรื่องรู้ มึงรู้อะไรอ่ะ เวลามึงหิว มึงถึงรู้ใช่ไหมใช่ว่ามึงหิวใช่เออ เวลามึงปวดขี้เนี่ย ก่อนหน้านั้นมึงรู้ไหมว่ามึงจะปวดขี้เหรอ ก็มันยังไม่มีเหตุปัจจัยไงที่มึงรู้ได้เพราะมึงยังไม่ตายไง ไอ้โง่ แล้วตอนตอนมึงไม่ปวดขี้มึงรู้อะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะถ้าคนมาด่าก็รู้ว่าคนด่าแค่นั้นแหละ แล้วคนด่าในใจมึงโกรธไหมเหรอ อืม
ไม่ได้ยิน
เออไม่ได้ยินอ่ะแล้วพระอรหันต์บอกว่าไม่โกรธอ่ะแสดงว่าพระอรหันต์หูหนวกตาบอด จมูกตัน ไม่ได้กิน มันถึงไม่รับรู้ความรู้สึกไม่มีเวทนาแสดงว่าพระอรหันต์ตายนี่หว่า ใช่ไหม นี่มันคือคนตายนั่นน่ะ เออ ทำไมก็เรารับรู้ได้อยู่อ่ะภาษาไทยคนมาด่าภาษาไทยคุณจะโกรธไหม เออถ้ามาด่าภาษาเอธิโอเปียคุณจะโกรธไหมเนี่ย ก็คุณไม่รู้จักไง พูดอะไรวะ เห็นไหมเพราะมันไม่ได้อยู่ในสัญญาคุณไง ภาษาไทยมีในสัญญาก็ปรุงแต่งทันทีเลยแหละเกิดเวทนาทันทีเลยเกิดอารมณ์ทันทีเลยนี่ไงธรรมชาติของมันมันสมบูรณ์อยู่แล้ว นี่ไปเปลี่ยนแปลงอะไรมันจะอ๋อให้ปล่อยวางไม่ให้โกรธ ไอ้บ้า ปล่อยวางยังไงอ่ะ เออให้มีสติเอ้ามึงก็มั่วไปเรื่อยเนาะทีนี้ให้มีสติ เออ ถ้าไม่มีสติมันก็ปล่อยวางไม่ได้เอ้า ไอ้บ้าโอ้ถ้ามีสตินี่ปล่อยกูก็มีสติแต่ตอนเนี้ยมึงบอกให้กูไปกินขี้กูไม่ไปกินขี้เลยนะกูไม่ไปยึดถือตั้งแต่แรกเลยแล้วกูก็ไม่ได้ปล่อยวางด้วย กูมีปัญญาด้วยเห็นไหมสติปัญญากูมาครบเลย เออแล้วขอถามสักคำ วางยังไงใครวาง
ไม่รับรู้นี่ปล่อยวางไหม
ไม่ใช่อย่างนั้น กรรมไม่ไม่รับรู้ใครล่ะไม่รับรู้ มีคนทำไหมล่ะ ถ้าเราไม่ได้ทำมันก็เป็นของมันเองนะมันต้องเข้าใจก่อนนะ คำว่าไม่รับรู้นะเราคิดไปอีกแบบหนึ่งนะมันหนีนะหนีจากปัญหานะ มันไม่ใช่การ ปล่อยวางนะมันหนีจากปัญหาเฉยๆ เออคือไม่ได้ทำอะไร จะไปคิดหาวิธีทำอะไรล่ะ เออมันสมบูรณ์ในตัวมันอยู่แล้วแค่สว่างอย่างเดียวต้องสว่างอย่างเดียวไง เออ สว่างมันไม่ได้การคิดพิจารณาเอาน่ะ เออ ไม่รับรู้อะไรจะบ้าแล้วคนด่าก็ไม่รับรู้ใช่ไหมล่ะ เออ เอาไหมล่ะไม่ต้องรับรู้เอาไหมล่ะ เออบ้านช่องดวงเผาไม่ต้องรับรู้เลย เออ ถือว่าปล่อยวางไหมแบบเนี้ย เดี๋ยวเขาไปเผาบ้านเนี่ยนะเอาไม่ต้องรับรู้นะเราก็ปล่อยวางแล้วนะ เอาไหมล่ะคนมาด่าคนมา เออหิวข้าวก็ไม่ไม่ต้องรับรู้ไงก็ได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
เออมันไม่ได้ไง เออมันก็รู้อยู่ เออ ซึ่งมันรู้ของมันมาตั้งแต่เกิดแล้วเนี่ย พอมันมีลมหายใจไงมันถึงรู้เลย ถ้ามันหยุดหายใจเนี่ยมันไม่รู้หรอก อืม ไอ้นักเลงโตนะ พวกนักเลงโตน่ะ อย่าไปด่าตอนมีชีวิตนะ มันเอาเราตายนะ ตอนมันตายอ่ะเราไปด่ามันเถอะ อืม ทั้งด่าทั้งกระทืบมันมันมันไม่กลัวแล้วหรอก มันไม่รู้สึกอะไรมันไม่ยินดีแล้วมันเป็นพระอรหันต์ พวกนี้มันเป็นพระอรหันต์นะเวลามันตายอ่ะ อืมเนี่ยคือการสำเร็จพระอรหันต์เลย คุณอยากสำเร็จไหมล่ะ เฮ้ยคุณเนาะ คุณลุงเอาไหมล่ะอยากสำเร็จไหม ไม่ยินดีร้ายอ่ะไม่โกรธไม่เกลียดอ่ะไม่มีเวทนา
ไม่ ไม่เอาครับ
โอ้ยังอยากกินเบียร์อยู่เนาะ
ครับ
เออมันมันยัง ชีวิตมันยังต้องต้องเดินต่อไปอยู่มันต้องใช้ อ่าเขาเรียกว่า กำไรชีวิตมันยังเหลืออยู่เพราะเราเราทำมาหมดแล้วชีวิตใช่ไหมล่ะเราสร้างอนาคตเราดูแลลูกเต้าจนเขาเป็นฝั่งเป็นฝาหมดแล้วทีนี้ก็เป็นความสุขของเราวัยเกษียณบ้างสิ อืมแต่ที่แน่ๆมันจะมันจะสมบูรณ์ตอนที่เราเห็นธรรมะเห็นตัวเองนี่แหละมันจะสมบูรณ์หมดเลย ตอนที่เราไม่มีอุปทานหลงหลงไม่หลงเข้าไปแล้ว เราจะทำอะไรมันจะมันจะสมบูรณ์มันจะไม่เครียด นะไม่มีความเครียด สมองมันยังไม่เราไม่ได้เข้าไปในระบบสมองมันจะไม่หลั่งสารอะไรออกมา มันเลยทำให้ผ่องใสแล้วจิตแจ่มใสแล้วทำให้อายุเรายืนโรคภัยไข้เจ็บบางอย่างเล็กๆน้อยๆมันก็หายไป มันก็แทรกร่างกายเราไปเพราะเซลล์มันมีคุณภาพไง อืม นะฮะแค่นั้นเองแล้วสมองมันจะเร็ว ในการใช้งาน นะฮะ
เช้านี้
อัลไซเมอร์จะไม่มี
คลิปขึ้นมาแวบหนึ่งครูบาบุญชุ่ม
เนี่ย
เดือนเมษานี่ ทั้งโรคภัยทั้งอะไรจะเยอะแยะ
ทำไมต้องให้ครูบาบุญชุ่มทำนายคนอื่นก็ทำนายได้มั่วกันได้หมดอ่ะ
แล้ว เขาบอกคนที่ถือศีลถือธรรมของพระพุทธเจ้า
โอ้ยหนัก
จะไม่ ไม่เป็นอะไร
มึงรู้ได้ไงทุกคนก็ตายไหมล่ะ
ผมมาฟังแล้วก็เปลี่ยนไป
เออ ปัญญาอ่อนไอ้พวกเนี้ย หาสร้าง สร้างอยากให้คนมาฟังตัวเองอยากให้คนมาติดตามไอ้เรื่องบ้าบอเนี่ย มึงรู้ได้ไงมึงจะตายวันไหนมึงรู้ยัง แค่นั้นแหละมึงไปทำนายคนอื่นว่าใครถือธรรมของพระเจ้าสิ่งไหน รักษาศีลน่ะสิ่งไหนรักษาสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์อยู่แล้วพระเจ้าก็บอก เออคิดดีคิดชั่วก็อยู่ที่ตัวมึงอะมึงต้องรักษาความคิดดีไหมล่ะ ลุงต้องรักษาไหมความคิดดีอ่ะ เออ
ไม่ไม่ต้อง
เออต้องรักษาความคิดชั่วไหม
ไม่ต้องครับ
ต้องผลักไสมันไหม
ไม่ต้องครับ
เออแล้วต้องผลักไสความคิดดีไหม
ไม่ต้องครับ
มันมีเหตุปัจจัยเราเห็นมันเราจะใช้ไม่ใช้แค่นั้นเองใช่ไหม
ครับ
เรามีปัญญาเพียงพอไหมกันนะ แต่ถ้าเราไม่เห็นมันเกิดเนี่ยเราก็จะตกอยู่ภายใต้อำนาจของความคิดชั่วและคิดดีนะ แค่นั้นเอง มันไม่หายไปไหนหรอกทำคู่อ่ะมันอยู่กับเราแล้วแหละเราจะเป็นอิสระหลุดพ้นจากมันไหมเราเห็นการเกิดขึ้นของมันไหมแค่นั้นเวลามีภาษาแค่นั้นแหละ มันต้องแบกต้องยึดถืออะไรล่ะ ต้องรักษาอะไร ไม่ต้องรักษาภาษาสมมุตินะนะรักษาศีลห้าอาณาติปาตาเวรมณีสิกขานี่รักษาแบบเนี้ยแล้วจะทำให้มึงวิเศษกว่าเขา โถ่เอ้ย ขนาดไอ้พวกทำกฐินเก้าวัดแม่งยังตายห่าเลยขับรถไปชนเกิดอุบัติเหตุเลย เนี่ยญาติเออเพื่อนของน้าผมเนี่ย ทำกฐินทุกปีเก้าวัดสุดท้ายไปผูกคอตาย เห็นไหมกฐินไม่เห็นช่วยมันเลย ไอ้พวกที่เพชรบุรีเมื่อปีหกสี่น่ะไปแห่กฐินใหญ่กันน่ะขี่รถบัสไปเหมาทั้งลำไปชนกับรถไฟเลย รถรถไฟฉีกออกไปครึ่งนึงอ่ะแขนเขินขาดหมดเลยทำไมบุญใหญ่ไม่ช่วยวะ นะไม่หนีจากความตายไม่พ้นพุทธเจ้าถึงบอกว่าอย่าประมาทเลย อืม ชีวิตน่ะมันตายได้ตลอดแขนคอด้วยความตายตลอดเราไม่รู้หรอกว่าเราจะตายวันไหนเพราะฉะนั้นเมื่อเราไม่รู้ว่าตัวเองจะตายวันไหนเราอย่าไปทำนายโลกอย่าไปทำนายคนอื่น เออ ใช่ไหมลุง ไปทำนายอะไรของอื่นมึงรู้ไหมว่ามึงจะหิวข้าวตอนไหนเนี่ย เออมึงจะขี้ตอนไหนเนี่ยอย่าไปหาทำนายคนอื่น
เขาไปสร้างภาพไอ้มโนจนเห็นแล้วเขามาพูดหรือว่าเขา
ใช่
หรือหรือว่าเขามาโกหกเอง
จินตนาการมันมันก็หลงไงมันก็ปรุงแต่งมาตรงนั้นมันก็ผมก็ปรุงได้ไงผมก็เห็นโลกทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปผมก็มาทำนายได้ถ้ามีคนเชื่อผมอะผมก็ดังไง
อ่า เขาเห็น
คนก็สัตว์เชื่อโอ้ยเนี่ยเออต่อไปจะเกิดเดี๋ยวผมก็พูดได้เนี่ยอ่าอ่าต่อไปเนี่ยอ่ะเดี๋ยวจะมีแผ่นดินไหว อีกเดี๋ยวคอยฝนจะตกอ่าอ่าคอยดูเออไม่เกินปีนี้หรอกแม่งตกแน่นอน อืมเดี๋ยวน้ำจะท่วมที่ใดที่หนึ่งอ่ะอ่ะเดี๋ยวคอยดู เออ ใครก็ทำนายได้เนี่ย เดี๋ยวจะมีข่าวคนตายเนี่ยไปเปิดในทีวีดูนะ อ้าวจริงๆใครทำนายได้ไหมแบบเนี้ย
ใครก็ใครก็ทำได้
ฮะ เดี๋ยวสักพักผมจะหิวข้าว ทำนายตัวเองด้วยตอนเนี้ย เฮ้ยมึงหิวสิวะมึงหิวแล้วมึงหิวเนี่ยกูทำนายไว้แล้วเนี่ย อืม นี่ไง ไอ้นั่นพวกนั้นมันรู้แต่เรื่องบ้าบอคอแตกอะตัวมันเองมันยังไม่รู้เลย คนก็ชอบเชื่อเรื่องเรื่องไอ้มโนเนี่ยจินตนาการเนี่ย
โอ้โห
บ้ากันแล้วก็กลัวนะไปฟังเขาแล้วก็เกิดความกลัวโอ้ยกลัวตายกลัวโน่นกลัวนี่ เนี่ยไปหลงกันอยู่อย่างเงี้ย หมอดูหมอเรามาทำนายเออโลกจะแตกอันนี้จะน้ำจะท่วมปีหกเจ็ดปีแปดเก้าแม่งท่วมทุกปีกูเห็นน่ะไม่ต้องไปที่ไหนละไปนาน่ะ ที่นาของใครน่ะเดี๋ยวน้ำก็ล้นไป เออ เสียเวลาไอ้คนพวกเนี้ย ไอ้คนพวกนี้ก็ชอบไปฟังมันนะ ฟังแล้วก็มามโนกลัวกันเองนะทีเนี้ยไปไปไหนก็ลำบากแล้ว
คนก็เชื่อกันเยอะ
ก็ผมสอนให้ออกจากความเชื่ออาศัยมัน พอเราไม่เราก็ไม่ตกไปใน อุปทานตรงนี้ไงฮะ
ครับ
เออเขาจะน้ำท่วมเออเราไปคิดตามเขาไปจำเอามาจำเอามาปรุงแต่งต่อเกิดความกลัวไปหลงไป ตอนไม่ได้ยินอะไรก็ไม่เชื่ออะไรหรอกพอเขาทำนายขึ้นมาเอากลัวแล้วเห็นไหมความรู้สึกนึกคิดอารมณ์มันเร็ว อืมอุปทานมันเกิดเร็ว มันหลงเร็ว พระเจ้าถึงบอกให้เห็นเห็นสิ่งเหล่านี้มันเกิดดับมึงหลงไปกับสิ่งทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจทั้งนั้นแหละหลงเกิดอยู่ในรูปรสกลิ่นเสียงธรรมอารมณ์อ่ะ อืม พอไม่ให้มันเกิดทางรูปรสกลิ่นเสียงธรรมอารมณ์แม่ก็มารักษาไว้อยู่ในใจว่างๆเนี่ยมันก็หลงอยู่แค่นี้แหละ เออหลงนอกหลงในอ่ะอืม หลงใจหลงจิตหลงคิดหลงธรรม อืมหลงระยำอัปปี หลงยึดมั่นในความดี ปฏิเสธความชั่ว แต่บางทีตัวเองใจคิดชั่วเนี่ยก็รู้อยู่แก่ใจนะ เออเพราะว่าปัจจตังดีชั่วอยู่ที่ตัวเราไงปัจจตังพระเจ้าสอนเรื่องปัจจตังสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจเราเห็นการเกิดไหม คนทุกคนนะถ้ายังไม่เห็นมันเข้าเข้าข้างตัวเองเสมอมันสารภาพบาปไม่ได้ ผมบอกเลย มันไม่กล้าสารภาพบาป ผมกลัวไง กลัวเขาจะดูถูก กลัวเขาจะ ไม่ชอบเรา แค่นั้นเองคนเราเนี่ย ถ้ามันมองข้ามสิ่งเหล่านี้ไปแล้วกล้าที่ยอมรับผิดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเขาไม่ให้อภัยเราแต่เรารู้สึกสบายเรารู้สึกว่าเราไม่ต้องเป็นคนชั่วอย่างที่ใจเราไงแค่นั้นเอง แล้วสิ่งคุณงามความดีเนี่ยมันจะปรากฏให้เราเห็นเอง นะสิ่งแวดล้อมใกล้ตัวเราก็จะขยับเข้ามาเอง มนุษย์เรามันเห็นแก่ตัวเพราะมันยังทำลายทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนตรงนี้ไม่ได้ความรู้ว่ากูนี่ดีเนี่ย เออแต่ความชั่วของกูเนี่ย กูปกปิดไว้ ก็สารภาพมันก็จบ ผมไม่เคยเก็บอะไรไว้ในฝังไว้ในภายในเลย อืม ตั้งแต่ไหนแล้ว เวลาผมถึงทำผมถึงถึงง่ายไง ผมถึงพลิกออกจากจุดนี้ง่าย ผมไม่เคยสร้างความเกลียดชังไว้ในใจ ผมบอกเลยใครจะทำอะไรกับผมเนี่ยไม่ว่าแม่ว่าน้องผมนะทำร้ายผมมาตลอดนะ ทุกคนเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง แต่ผมไม่เคยเก็บความเกลียดชังนั้นไว้เลยนะ บางทีนึกขึ้นมาได้ก็หมั่นไส้แต่ว่าก็ลืมไปไม่ได้เก็บมาว่าเป็นอาฆาตแค้นแบบว่ากูจะเอาคืนหรืออย่างนั้นอย่างนี้ไม่มี เขามาหาก็ดีก็ดีใจเหมือนเดิมก็ไม่ได้ยึดติดในเรื่องเดิมๆก็ เขามาหาเขาพูดคุยเขาไม่ได้มาทางร้ายแล้วก็ดีเหมือนเดิม ไม่เคยมีพิษมีภัยอะไรถาวร เนี่ย ผมไม่สะสมสิ่งเหล่านี้เพราะผมไม่มีตัวตนไงผมบางมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว ก่อนที่ผมจะเข้าหาหลักธรรมจริงๆผมไม่สะสมความโลภผมบอก ผมไม่มีสิ่งเหล่านี้ โลภะ แต่ความโกรธ ความโมโหมันก็เป็นมันมีเพราะว่าผมเป็นคนโทสะจริตโกรธง่ายหายเร็วเพราะผมเป็นคนไม่สะสมไง ผมถึง คนที่ไม่สะสมความโกรธเนี่ยมันจะโมโหเร็ว ผัสสะเร็วแล้วก็หายเร็ว นะมันจะเป็นฟังก์ชันของมัน คนที่ไม่ค่อยโกรธเนี่ยมันสะสม เฉยสะสมเก็บไว้จนมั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 นระเบิดแตก แค่นั้นแหละ เพราะคนพวกนี้มันจะสะสม สะสมความเกลียดชังในใจ นะฮะ มันเลยไม่ค่อยโมโหก็เลยเก็บเงียบไปหรือโดนกดดันมากๆทับถมมากๆมันจะระเบิดแตกมันไม่ปล่อยวางคือมันไม่เห็นอารมณ์ตัวเองเลยมันไปตามมันสะสมอารมณ์ไว้มันไม่ได้เคยปล่อยอารมณ์ออก ผมเป็นคนไม่เก็บความทุกข์ไม่เก็บความลับ ไม่เก็บความลับอย่างเช่นตัวเองทุกข์หรือมีปัญหาอะไรมีคนได้คุยกับเพื่อนสมัยก่อนเลี้ยงลูกไปเองได้คุยไปแล้วระบายสิ่งที่เราเคยชีวิตเราเอ้ย ก็ระบายออกไปแค่นั้นเองไม่เคยเก็บ เก็บแล้วป่วย เก็บกดคนเราพอเก็บความทุกข์มากมันจะอยู่คนเดียวเก็บกด มันจะไม่เปิดเปิดรับใคร มันมันมันจะผิดธรรมชาติแล้วมันจะเข้าไปอยู่กับโลกวิญญาณ เริ่มป่วย คิดบาดระแวงคนนั้นก็จะไปดีกับเราคนนี้แม่งระแวงไปเรื่อย กลัวเขาจะมาเอาสมบัติตัวเองบ้างกลัวนี่เนาะสารพัด ใช่ไหมท่านพรเป็นไงบ้าง เหมือนเดิม
ครับ
อืมเหมือนเดิมจะเอาหายังหาอยู่เลยไม่รู้หาอะไร
ผมก็ว่าผมจะไม่หานะ
อันนั้นคิดเอาไง
ครับ
อืม มันช่วยเหลือได้ไหมล่ะ
ครับใช่
อืม ไอ้ที่ไม่หาน่ะคิดไปแล้วคิดว่าจะไม่หา ก็เป็นอุปทานอยู่